รุ่นนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 19,000 บาทค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับไก่กุ๊กไก่อีซูซุป้ายแดงค่ะ ไก่มาจากบริษัทอีซูซุพระนครจำกัดสาขาบางขันนะคะ วันนี้ไก่จะพามาดูรถรุ่น Space Cab Hi-LANDER 1.9 2 ประตูนะคะ LD เกรด LDA กันค่ะ วันนี้ไก่จะพามาดูรถสีเทาดำนะคะ สีเทาเซอร์เมดกันค่ะหล่อๆคันนี้เลยค่ะ รถรุ่นนี้นะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ by LED พร้อมไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าโครเมียม พร้อมด้วย Isuzu โครเมียมแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในขอบล้อยางกันนะคะ รุ่นนี้จะเป็นขอบล้ออยู่ที่ 17 นิ้วนะคะ ยาง Bridgestone ค่ะ แล้วก็จะมี Isuzu อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ลายจะเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยค่ะ หล่อมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะ ไก่จะพามาดูตรงหูกระจกจะมีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีแผ่นป้ายคำว่า Highlander แปะอยู่ตรงด้านนี้เลยค่ะ ที่จับนะคะจะเป็นแบบโครเมียมค่ะ บันไดข้างจะเป็นสีดำตัดบรอนซ์เงินแบบนี้ หล่อมากๆเลย ด้านหลังนะคะจะเป็นไฟท้ายหล่อๆเท่ๆนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็สีแดงหล่อๆแบบนี้นะคะ กันชนท้ายจะเป็นแบบ2ระดับนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบาย มีกล้องมองหลังติดมาจากโรงงานเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวไก่ลองเปิดให้ดูนะคะ ความกว้างก็จะบรรทุกได้เยอะมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ที่ไก่พามาดูรถภายในแล้วก็ภายนอกกันวันนี้ค่ะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ Space Cab Hi-LANDER 1.9 LDA สีเทาเซอร์เมดนะคะ รุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ 730,000 บาท จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 19,000 บาทค่ะ เบาๆมากเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นนี้รถรุ่นนี้นะคะ หล่อๆแบบนี้นะคะ ทักไก่ใน Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube กุ๊กไก่อีซูซุ Channel ได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ ว่าไก่จะพาไปดูรถรุ่นไหนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ